สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการรีวิวเกม Dokapon part ที่ 16 แล้วนะครับ โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้คัดมีปัญหานิดนึง ช่างแม่งนะครับ <laughs> ถึงไหนแล้ววะของไม่มีซื้อแล้ว โอเคเก็บเวลต่อ ปิ้ง เก้าเอ็ดตัวอะไรวะ โอ้กูติดสถานะอะไรกูถามจริงอ่ะ อึ๊บตีก่อนเย่ เออวงกลม ฆ่าแม่งเย่ ดอกไม้หลับไป สามสองสี่ โอ้เสียงหายกันแล้วเหรอกำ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 ตลอดเลย เป็นเหี้ยหนักหนาวะสี่เก้าโอ้ย เจอหมอน ยี่สิบเจ็ด มา อู บ้านตาย เคาน์เตอร์ตลอดเลย พวกนี้รู้ตลอดเลย โอ้เกิดอะไรขึ้น สักครู่นะครับ โอเคเออถึงไหนแล้ววะ เอ่อ คุณเอาพัสดุไปส่งที่ไหน ฮึบ สองเก้า เจอตัวอะไร อีนี่อีกแล้วเหรอ อ่าไปจ่ายไหมไหม ทำเฮียก็ทำ แล้วกูในสองเฮียอะไร อ่าทำไรเออ ยาละไนกะ โอ้โห โห นี่โหดว่ะ ดีนะไม่ยังกลัว เวทพอเวทมนต์เดี๋ยวก็โหดอย่างนี้เอ้ยตายเลยเหรอ เออเลือดมันร้อยสิบโหเฮีย นี่ความโหดของคนที่เวทเวทเวทแรงนะครับ แม่เจ้า มึงเกลียดดีกว่าวะ อะไรอะสามสาม ใหญ่ๆอะไรสามอย่าง <laughs> ขำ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  สามเก้า <laughs> ไข่ โหเก้าเอ็ดเนี่ยเยดโด เวท เยี่ยเวทนี่ว่ะเออว่ะถ้ามันใช้เวทแล้วมันก็ แรงมาก เวทนี่ชื่อเวทอะไรวะ อยากได้นะ แรงสัตว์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  โคตรพ่อโคตรแม่แรงอ่ะร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย กันไม่เข้าเลย ต้องกันเวทอย่างเดียวสามเหลี่ยมอย่างเดียวนั่นก็ตายฮะ แล้วกูก็พูดแล้วก็ไม่มีใครได้ยินกูใช่ไหม แม่ มา มึงจงเดินหนึ่งเก้าไป อย่าคิดจะแก้ได้ เพราะกูจะตามล้างตามหามึงอยู่ต่อไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์โดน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  โดนด้วยเยส <laughs> weakness แลมเป็ด กูยังติดไก่อยู่ด้วย สองเก้า โอเคได้อะไร ได้ไก่โอเค กูติดไก่เพื่อคนอื่นได้ไก่ด้วย เอาอะไรเนี่ย แวะแวะ นั่นเอาแรงๆเลย <laughs> ไม่ป้องกันเวทเยอะอะ <laughs> หลับกับค้างคาวโอเคอย่างเร็ว ช่วงนี้เกมเร็ว โอเค แล้วตรงนี้ผีทำเฮียได้ได้ หนึ่งก็ ตังกูมีเท่าไหร่ สามหมื่นหก เอาวะเข้าหน่อย yes I stay อ่า กูมีอะไรบ้าง มีพัสดุหนึ่ง จี เวท กับดักสามเก้ากับดัก ยากันหนึ่ง สามเก้า กับดักไม่เอา โอเคบายบาย <coughs> โอ้วัดเกนก้าอะไร อะไรมึงเนี่ย แวะแวะ <laughs> แรงแรง อีกสองว่าเถอะ อัปเวทนี่มันดีอย่างนี้เอง ก็ใจแล้วมันไอ้นี่อัปเวทเยอะสามสิบใช่ไหมสักสามสิบอะ หนึ่งเก้าจ้ะ มันหนึ่งเก้าอีกนานอะเพราะกูมีสี่ห้า ทีน่าจะเหมาหมดเลย <laughs> แม่งมันไส้ แม่งก็ ยิง โอ้ออด โอ้มันนนทับ skill มันคือ skill อะไรวะแล้วแม่งกันเวทด้วยนะ คอยดูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็ นี่ใช้เวทมันก็ไม่กันเวทอะ เป็นอะไรที่โง่มากบวกร้อย โอเค สามด้วย สามคืออะไรยังไม่รู้เลย ถ้าคนที่บอกคลิปที่แล้วมาบอกกูก็ขอโทษด้วยเพราะกูอัดก่อนลงหน้าเยอะมาก กูกว่าจะรู้หกก็คงประมาณอัดถึงยี่สิบแล้ว แล้วมันก็ไม่กันเวทเลยมันกันกันเฮียก็ไม่รู้เคาน์เตอร์กันกันปกติก็ไม่รู้เจ็ดร้อยกว่าๆที หกเก้าเก้าเว้ย แม่งไม่เจ็ดร้อยด้วย ชี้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  แปดนาทีโอ้โอเค ไก่ ไก่ไก่หายแล้วเย่ เหลืออะไร เอาไก่บ้างไหม ให้มันเข้าเมืองไม่ได้บ้าง ไก่นี่ห้ามห้ามเข้าเมืองนะห้ามตีบอสวะ กูก็ลืมรู้จะห้ามเข้าเมืองนะ โอเคไว้มึงใกล้ๆเมืองกันเคยใช้เวท ไกลว่ะ ห้าเก้า สามเหลี่ยมเอ่อ เมือง อึบอ่ะมาเนี่ย เราควรจะทำอะไรดีปล้นแบงค์หรือเปล่าอันนี้คืออะไรกูงงมาก งงจุงเบย แล้วเวทกูตอนนี้เวทอะไรวะ ไม่รู้อีกเวรกรรม เอี่ย แมงมุมรับป้าย สองห้าหก บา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 ได้อะไรอะ รับเอามาแล้ว ไอ้ยา เอาอะไรไปสองหมื่นหนึ่งพันจี ไอ้นี่อาพับสุดแล้วนะ ดูดูเลือดมันเด่น ร้อยสิบ ไปไหนไม่ได้เลยนั้น ไม่มีมอนไม่มีไม่เหลือบอส บอสต่ำๆให้ตีแล้วมีแต่บอสโหดๆที่อยู่ทะเลทรายแต่ว่าแต่บอสทะเลทรายเลยมอนทะเลทรายยังเอาไม่อยู่เลยก็ว่า ว่ากูก็เอาไม่อยู่ ร้อยห้าสิบ โหดทั้งนั้นนะพวก attack สูงเกิน defense สูงสูงเวอร์เวอร์ น่ากลัว อะไรอีก คุกไก่กินกับข้าวมันไก่อีกแล้ว เออ แดกแม่ง กับดักยา ขอไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน เราไปส่งพัสดุกันนะครับ หกเก้า อ่ากระตุก ผมไปได้แค่นี้ ขอบคุณมาก โคตรไกลเลย ตีก่อนเยี่ยม ตีแม่ง ชิวๆอ่ะอาจจะเนี้ย อันซ้ายชิวๆแล้วแต่ล่างกลัวตาย ต้องไปล่างต้องไปล่างไปซื้อของซื้อดาบซื้ออะไรแรงๆแล้วเมื่อกี้กูบ่นกูเสียงกูเข้าเพราะว่า อ่าหนึ่งเก้าไปอ่ะ กูจะไปธนาคารเลยไปเข้าเข้าเฮียเข้าไป พีระมิด ถ้าถ้ายิงมึง ยันนี่ตีก่อนโหดเลยแปดเก้า แปดเก้าอ่ะ เคาน์เตอร์เอ้ยสไตล์มา โคตรแรงอ่ะซีซีเยดโด กันเวท หัวหัวหมูมุนเลย แหลมละ มันเดินหนึ่งเยี่ยเวลอัพด้วย หมดกันเลยอดอดใช้เวทฆ่ามันเลย มาโถเว้ย โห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 เสียดาย เซ็งเป็ดเลย เอ็นกา อะไรอ่ะกูโดนลด skill อะไรเม magic เชี่ยไม่อยากลด magic ไง เก้าพระเจ้าช่วย แหลกก็ไม่ไล่ ให้ตาย น่ากลัวมากนะ ฮะ อะไรวะ ทุกคนเลยเหรอ ทุกคนอย่าเพิ่งดิ เออ แล้วกันนะมี item อะไรบ้างโอเค เวทเหลือเก้านี่นะนี่มันสยองขวัญเลยนะ ห้าเก้า ปนแม่งเลยสัตว์ เข้าไม่ได้โอเค โอเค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  แถวนี้มันแถวนี้น่ากลัว เวทเหลือเก้าปวดหัว ทีทีหลัง การเวท เขาแรงสไตล์เลย ชี อ่า แรงจุงเบย เวทกูเวทอะไรวะ ไอ้ยะ กลัวว่ะ สามสองสี่แปดร้อย ไอ้ยะ กลัวอีอ้วนยิงเวทมา สุดยอด เพิ่ม เอช พี เยลลู อ๋ออ๋ออีนี่อย่ายิงนะ อย่าเออ หนักกว่าเดิมอีก เอาแล้วถึงเวลาหลบหนีกันแล้ว ถึงเวลาสิบ สิบ turn ที่ ไม่ต้องแตะ monster เป็นการเก็บ item ในตัวครับ ถึงเวลา ฤดูรวบรวม item แล้ว มาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด turn เหรอ มึงเยอะไปแล้วนะ มันเริ่มการหนียี่สิบเอ็ดตาของอินนี่กัน เอาแล้ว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  ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม ฮ่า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  ทำที่อะไรได้ก็ไม่รู้อะแต่ยิงแม่งก่อน ติดผีตีผิด อืม อยาก อี เย่ ใช่ อืมปุ๊บ ชิบหายละ กูว่าโดนฆ่าแน่เลย ไอ้นายยิงผีมันนะ เหี้ย เหี้ยแล้ว ตายแน่เลย มี skill หินไม่อยากใช้ตอนนี้เลย กำแน่ๆเลยสวยแล้ว หินหายด้วย เอ่อ หนึ่งเก้าครับ จะไปซื้อของแน่ๆเลย หยุดดูแค่นั้นได้ไหม ไข่ เวทมันไม่หมดแล้วทีวะ ใช้แต่เวทอะ มันก็ไม่กันเวทสักที กันแต่เฮียอะไรไม่รู้ เวทมันก็แรงชิบหายนะ เวทกูไม่แรงยี่มั้ง รุนแรง สิบจี อ่าเสียงหายแล้วหรือ ห้า สิบสองเก้า เข้าไหม กูหนีเข้าแล้ว อีเนี่ยลุ้นกันตานี้ สองอันเองชิวๆสี่เก้าไม่มีทางหนึ่งกลัวเยโดในเวลามันยึดเมืองแล้ว จานดับกันเย่ คงเดิม ตังค์ที่นั่นไม่มีได้ไงยี่สองหมื่นหนึ่งอะไรมา ไปดูหนาวเลยเหรอ เร็วจังเว้ย ม่อนจำศีล ขอละ มันต้องเสี่ยงกันหน่อย สี่เก้า ให้ตายอ่ะ กูกลับไปโหลด save ได้ไหมวะ ที่กูไม่ได้ save ด้วยเนี่ย ปัญหา เซ็งเว้ย ไอ้ยะดักตัวเองกันชัดๆเลย อะไร หนึ่งเก้า ติดหนึ่งเก้า เช็ดเข้าร้านละ แม่งเอาอุปกรณ์สาบแช่งกูแน่ๆขายขายของขายของขายอะไร ขายหิน น้ำผึ้ง ดูดวง ดูทำมี่อะไรก็ไม่เข้าใจสองร้อยกรัม หมื่นกรัมหนึ่งอัพคือเฮียอะไรแปดพันกรัมเฮียอะไร นั่นคืออะไร ใช้ตังตัวเอง ซื้อห้าเก้าซื้อสามซื้อสามเหรียญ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 สร้อยคอทำเฮียอะไรได้ เย็ดโด มหากรรมโคตรสามเหรียญ เอาเก็บไว้ข้างใน มอนจำศีลโอเคกูลืม ฮ่าฮ่า เอพีฟื้นฟูหรือเปล่า ขอเสียงอีกทีอะ เช็ดไม่เดินน้อยจังมาแปดเก้าเอง เออกูจัดการแม่งเลย จะมาฆ่ากูก็มา ไม่สน มึง มึงจำศีลอยู่นี่วะ มันจะกลัวอะไรมัน มันจำศีลเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลยขอบอก เออหลับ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 ยาว ไปดูกันว่ามันจะหนีไปไหน แต่มอนจำศีลแล้วอีอีนั่นเป็นบอสนี่กูเซ็งมาก เวท เวท อันนี้เวท เดี๋ยวนี้ป้องกันมากูงง อะไรกูน้อยนะ กูน้อยตรงไหนวะ ป้องกัน เวท เวทจะเยอะ อันนี้เวท โอ้โห ได้ ได้เหมือนกันด้วยเยดเยด เวท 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 มาเวท เวท โอเค เยี่ยม สามหมื่นแปด พระเจ้า นี่คือการ tag team ของพวกเรา โหดร้ายและทารุณที่สุดในโลก โดหนึ่งคน โดกรู โดเฮียอะไรกูเนี่ย อ่า ของกู ให้กูไม่เป็นไร แล้วเสียงกูก็หาย มาหลับตรงนี้ ตื่นแล้วเหรอ อันนี้โกรธเลยมึง ถึงเก้ามันจะไปไหน ลงขึ้นซ้าย มอนไม่มี เงียบเลย มึงจะไปโบสถ์ใช่ไหม กูว่าแล้วกูว่านะ เก็บของ ผิด โอเค อันติแม่งไม่โดน <laughs> ไม่ใช่ มึงเอาน้อยๆนะ เช็ด อะไร สามสิบ ฮะ ทำอะไร แรนดอมสกิล ฮะ เฮ้ย อะไร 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 หู เกือบตายอ่ะ เย็ด เวทมันเท่าไหร่ มันโคตรแรงวะ ไอ้สัสดูจะตายเนี่ย <gasps> เลือดกูเหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือหนึ่งใช่ไหม อ่า อ๋อเหลือเลือดเท่าไหร่เหลือเลือดหนึ่งโอเค ตายแน่ ตายแน่เลย โอ้ เอ่อ เข้าอินดีกว่า เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เข้าได้ใช่ไหม ไม่ปิดหน้า เติมพลัง สองร้อยเอาไป เย่